สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JKL Channel นะคะ วันนี้วันที่ 5 กุมภานะคะ ตอนนี้ก็เพิ่งหมดหนาวไปได้ประมาณ 3 วันนะคะ เดี๋ยวเรามาดู บอนสีนอกตู้กันนะคะ ว่าเขาจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ช่วงหน้าหนาวที่ผ่านมานะคะ มาดูต้นแรกเลย อันนี้เป็นบอนสีเป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้ที่เพาะเองนะคะ เพาะเอง เพาะมาจากต้นนี้นะคะ เพาะมาจากต้นนี้ค่ะ พ่อกับแม่คือต้นเดียวกันเลยนะคะ นี่ความสวยของเขานะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามต่อไปว่าถ้าเขาอายุมากกว่านี้เขาจะเป็นยังไงนะคะ ต้นนี้ก็ใช่ค่ะ ต้นนี้ก็ใช่นะคะ ลูกไม้ พ่อแม่เดียวกันนะคะ กับต้นเมื่อสักครู่เลย ต้นนี้ก็ใช่ค่ะ ต้นนี้ชุดนี้ยังไม่ได้ขายเลยนะคะ รู้สึกว่าแรกๆจะขายเป็นต้นเดียวตอนนี้ยังไม่ได้ขายเลย คือจะเก็บอยากดูก่อนว่าเป็นยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้ามาติดตามกันได้นะคะ คลิปหน้าจะมีแบ่งนะคะ อันนี้เป็น นางกิรินีเทวีนะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้ก็เอฟมา ส่วนนี้เป็นเท้ารำไพนะคะ ได้มาจากจันทบุรีค่ะ เท้ารำไพแผงนะคะอันนี้จะเป็นแดงทั้งต้นนะคะ ได้มาในนามเท้ารำไพอันนี้กระเบนแดง ตอนแรกก็ยุบหัวไปแล้ว แล้วเพิ่งโผล่ขึ้นมานะคะนี่เริ่มแตกหน่อนะคะ เริ่มแตกหน่อมาใหม่นะคะสองหน่อสองหน่อนะคะ หลังหน้าฝนก็หลังหน้าหนาวนะคะ ก็เริ่มแตกหน่อแทงหน่อมาเพิ่มนะคะ หลังจากที่ ทิ้งใบหมดนะคะ แล้วก็ยุบไป ได้มาไม่แน่ใจว่า ชื่ออะไรนะคะ จำไม่ได้เหมือนกันตอนนั้นได้มาใหม่ๆนี่ต้นเดียวกันนะคะ นี่อันนี้ก็คือลูกเขาเหมือนกันค่ะ มีทั้งใบหอกใบด่างนะคะต้นนี้เป็นศิลาหน้าทองนะคะเอฟมานะคะศิลาหน้าทอง ต้นนี้ก็ จำชื่อไม่ได้ตอนซื้อมานะคะตอนนี้ต้นนี้ก็ผ่าหัวไปเยอะเหมือนกัน แล้วอันนี้ก็เป็น ศิลาหุ้มทองนะคะอันนี้ศิลาหุ้มทอง สวยนะคะ สีแบบเข้มดุมากๆ เข้มดุ สวยมีเสน่ห์นะคะ ต้นนี้เป็นลูกไม้ค่ะเอฟมาเหมือนกัน ลูกไม้นะคะ เป็นลูกไม้ของตอนนี้เริ่มแบบว่า แทงหน่อนะคะเขาไม่ได้ไม่ทิ้งใบนะคะอันนี้หน้าหนาวไม่ทิ้งใบเลย เป็นอะไร เป็นทศกัณฐ์นะคะ ทศกัณฐ์ผสมชินะบัญชรนะคะนี้เอฟมาเหมือนกันนะคะ ต้นนี้ก็นางไหมค่ะ นางไหมก็ตอนแรกก็ทิ้งใบไปนะคะ ช่วงหน้าหนาวขึ้นมาใหม่คราวนี้ขึ้นมา2ต้นเลย ส่วนต้นนี้เฮ้ยสีแบบทุกคนสีสวยมากๆนะคะ สีออกแดงนะคะ แดงอมชมพูนะคะ มีป้ายมีแต้มแบบนี้ ตอนแรกก็ยุบหัวนะคะ ทิ้งใบไปหมดแล้วก็แตกมาใหม่เหมือนกันค่ะ แล้วก็เจ้าจักรพรรดินะคะอันนี้เลี้ยงนอกตู้สีสวยนะคะสีสวยแบบสดมากๆตอนนี้คือได้ฝักแล้วนะคะได้ฝักผสมกับเกสรตัวผู้กับตัวเมียต้นเดียวกันนะคะเดี๋ยวคอยติดตามกันด้วยนะคะ ว่าแบบว่าเพาะแล้วจะเป็นยังไงนะคะนี่สวยนะคะเจ้าจักรพรรดิก็สวยอันนี้ฝนจากฟ้าเอ้า ลืมผสมทุกคน ลืมผสมน้องเขาบานตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย อันนี้ไม่ได้ผสมเลยนะคะไม่ได้ผสมฝนจากฟ้าเป็นใบแบบจุดแดงๆแบบนี้นะคะลูกแม่กองค่ะ ลูกแม่กองสีสวยนะคะมีเพาะเม็ดไว้เยอะนะคะมีเพาะเม็ดไว้อยู่แบบนี้อันนี้ก็เลี้ยงนอกตู้สวยนะคะใบใหญ่ ใบใหญ่ออกมาแรกๆจะเป็นสีแบบขาวๆอมเหลืองนะคะแล้วก็จะค่อยๆเข้มขึ้นเข้มขึ้นนะคะ ส่วนอันนี้เป็นหนุมานนินเอกนะคะก็โตช้าอยู่โตช้าอยู่อันนี้เลี้ยงนอกตู้เหมือนกัน หนุมานนินเอก ต้นนี้เป็นเพชรราชาค่ะก็ คือช่วงหน้าหนาวใบน้อยนะคะใบน้อยแต่ไม่ถึงกับทิ้งใบหมดนะคะใบน้อยก็เหลือประมาณใบสองใบแบบนี้นะคะ เหลือใบสองใบแบบนี้นะคะ อันนี้มีลูกนะคะในช่วงหน้าหนาวนี่ทรุดโทรมมากๆนะคะโทรมมากๆช่วงหน้าหนาว เป็นลูกไม้นะคะรหัสตอนที่ซื้อมาเป็นชอ11นะคะเป็นชอ11ก็มีลูกเดี๋ยวจะพาไปดูค่ะลูกเขาสวยๆเลย ต้นนี้นะคะต้นนี้เป็นปู่ฤาษีเลี้ยงนอกตู้ช่วงนี้ก็ ตรงนี้จะโดนแดดแรงนิดนึงนะคะช่วงนี้แดดแรง ช่วงนี้แดดแรงก็ มีแบบ แทงหน่อมาใหม่เหมือนกันนะคะแทงหน่อมาใหม่เหมือนกัน แดดแรงเขาโดนแดดเยอะสีก็จะเข้มหน่อยนะคะแล้วก็คือก้านใบจะสั้นนะคะก้านจะสั้นเพราะว่าตรงนี้แบบโดนแดดแรงมากๆก้านใบสั้นนะคะนี่ปู่ฤาษีส่วนอันนี้ต้นนี้ นะคะต้นนี้ก็เป็นบอนโบราณนะคะไม่ทราบชื่อนะคะ ไม่ทราบชื่อ ถ้า FC ท่านใด รู้ชื่อนะคะ คอมเมนต์บอกได้นะคะคอมเมนต์บอกได้อันนี้ได้มาจากจันทบุรีนะคะ คนขายบอกว่าบอนโบราณนะคะไม่ทราบชื่อเขาจำชื่อไม่ได้นะคะ อันนี้เขาไม่ทิ้งใบค่ะแต่ว่าอยู่ประมาณ2ใบค่ะ2ใบ3ใบประมาณนี้นะคะช่วงหน้าหนาวที่ผ่านมานะคะหนาวมาก อันนี้จะเป็นไก่แก้วตาเสือนะคะไปต้นนี้ตอนหน้าหนาวไม่ทิ้งใบนะคะแต่ว่ามีช่วงหนึ่งรู้สึกว่าเหมือนกับว่าเขาจะเป็นโรคหรืออะไรเงี้ย ก็เลย แอดมินเลยตัดนะคะตัดโคนอ่ะแบบทิ้งหมดเลยตัดให้เหลือแต่ตอเลยนะคะตอข้างล่างเลยอ่ะปรากฏว่าพอแตกมาใหม่มันเยอะแบบนี้ตอนแรกมีต้นเดียวนะคะต้นเดียวตอนนี้มาแบบ1 2 3 4 5 6ตอนนี้7ต้นนะคะ7ต้น ต้นนี้เพาะเมล็ดผสมแล้วก็คือได้ลูกแล้วนะคะมีลูก นะคะเพิ่งแยกใส่กระถางเดี๋ยวก็จะพาไปดูกัน เพิ่งแยกได้ไม่นานยังไม่โตนะคะนี่ใบเขาจะเป็นแบบหยักๆเป็นหลุมๆแบบนี้นะคะไก่แก้วตาเสือค่ะ ต้นนี้นิยมไทยนะคะ ช่วงหน้าหนาวก็ใบน้อยหน่อยนะคะ นิยมไทย นิยมไทย ถ้าแบบว่าเขาโดนแดดแรงตรงนี้ค่อนข้างที่จะแดดแรงก้านเขาจะสั้นแบบนี้นะคะ ก็เราก็ลองย้ายนะคะ ย้ายให้อากาศที่พอเหมาะนะคะ แต่ว่าแอดมินไม่ได้ย้ายเลย <laughs> ไม่ได้ย้ายเพราะพื้นที่แคบนะคะ จะเต็ม แล้วก็มีอันนี้นะคะ ต้นนี้ชื่อ ลืมนะคะ ขอดูนิดนึง พระพันวษา พระพันวษาแดงนะคะ พระพันวษาค่ะ ก็เลี้ยงในอ่างบัวนะคะ มีดอกบัวด้วย มีอันนี้ด้วย มีบอนคับด้วย <laughs> มีดอกบัวด้วยนะคะ วันนี้ดอกบัวไม่บานหุบไปแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนะคะ ก็ถ้าแช่น้ำไว้ก็ยังพอมีใบนะคะ ช่วงหน้าหนาวใบ2ใบอะไรเงี้ย3ใบนะคะ บางอันก็จะยุบ ทิ้งใบนะคะ ยุบหัว ลงหัว ทิ้งใบลงหัวไปหมด อันนี้ก็สวยนะคะ ต้นนี้ชื่อว่า เท้าจันทชนนะคะ เท้าจันทชน ตอนนี้ตอนซื้อมาก็คือต้นเดียว ตอนนี้ยุบทิ้งใบไปก็แตกมาตอนนี้เป็น2ต้นนะคะ ส่วนอันนี้เป็นนารายณ์เรืองภพนะคะ ตอนนั้นแบบว่าเอฟบอลบ่อยนะคะ แล้วเขาแถมมาสวยมากๆนะคะ นารายณ์เรืองภพ เป็นเรือนหลวงค่ะ เรือนหลวงนะคะ ก็ไม่ทิ้งใบนะทุกคน ช่วงหน้าหนาวคือไม่ทิ้งใบนะคะ ตอนนี้คือเขาแตกหน่อมาใหม่เยอะนะคะ แตกหน่อมาใหม่เยอะเลย ดึงใบทิ้งก่อน นี่ อุ๊ย โอ๊ย คน เมื่อกี้เหยียบพลาดนะคะ ไปโดนใบหักเอาไว้สงสารน้องจังเลย ใบหักเลย เดี๋ยวค้างไว้ก่อน นี่อันนี้กำลังแตกหน่อมาใหม่ มีแยกไว้อยู่นะคะ แยกไว้2ต้นแล้ว อันนี้หนุมาน น่าจะเป็นหนุมานเข้าเฝ้าหรือเปล่า <laughs> อันนี้จำชื่อไม่ได้ น่าจะเป็นหนุมานเข้าเฝ้านะคะ ก็ดึงใบไปด้วยแล้วกัน ต้นนี้นะคะ ต้นนี้ชื่อว่าเพชรพิรุณนะคะ เพชรพิรุณ อ๋อ ต้นที่เหยียบใบหักไปคือปีกกินรีสวยมากๆนะคะ ปีกกินรี ปีกกินรี นี่นะคะก็บรรยากาศของ เลี้ยงนอกตู้นะคะ ช่วงหน้าหนาวก็มีแบบทิ้งใบบ้างนะคะ ทุกคนทิ้งใบบ้างก็เป็นเรื่องปกตินะคะ ของบอนหน้าหนาว ก็พยายามอย่าให้แบบว่าดินเขาแข็งนะคะ เติมใบก้ามปูหรืออะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็หนุมานออกศึกนะคะ อันนี้ก็ไม่ทิ้งใบเนี่ยค่ะ ต้นเดียว ต้นเดียว ตอนนี้ก็ใบอยู่ที่3ใบแทงหลอดมาใหม่นะคะ อันนี้แตกหน่อมาใหม่ ก็เขาแตกหน่อดีนะคะ เลี้ยงนอกตู้หนุมานออกศึกเนี่ย เลี้ยงนอกตู้แตกหน่อดีมาก แยกไปหลายหน่อแล้วนะคะ สวยนะคะ สวยแล้วก็เลี้ยงง่าย ต้นนี้เป็นพญาพันวังนะคะ <laughs> พญาพันวังนี้อยู่ไกลนิดนึง <laughs> ต้องเอื้อมนะคะต้องเอื้อมพญาพันวังก็อันนี้ก็แตกหน่อดีนะคะเลี้ยงนอกตู้ดีแตกหน่อดีเหมือนกันนะคะส่วนต้นน้ำนะคะพระนครค่ะใบใหญ่ๆสีสวยแบบแดงสดเลยนะคะเลี้ยงนอกตู้ก็ดีค่ะอันนี้ นะคะเลี้ยงนอกตู้ตลอดอันนี้ สวยนะคะ นี่คือพญาพันวันที่แยกหน่อจากต้นเมื่อกี้นะคะ อันนี้ก็ทิ้งใบเหลือใบเดียว <laughs> เหลือใบเดียวนะคะตอนเอาไว้ค่อนข้างที่จะร้อนด้วยตอนนี้เพิ่งเอาเข้าร่มมานะคะ ต้นนี้คือลูกไม้ค่ะลูกไม้ใบเงาตอนแรกว่า จะขายนะคะแต่คิดว่าต้นนี้น่าจะเก็บไว้ก่อนนะคะใบเงาสวยดีจะดูว่าโตเขาจะเป็นยังไงต่อนะคะอันนี้เป็นชิ้นผ่าหัวของมัคควานรังสรรค์นะคะต้นนี้ก็ลูกไม้ค่ะลูกไม้ของต้น เมื่อกี้ นี่ลูกไม้ของต้นนี้นะคะลูกของต้นนี้พ่อแม่คือเกสรดอกเดียวกันนะคะสวยอ่ะเขาแบบเพาะได้เยอะค่ะเพาะได้หลายแบบเลยต้นนี้ก็ใช่นะคะ ได้จากฝักเดียวกันนะคะต้นนี้ ลูกไม้นะคะลูกไม้ลูกไม้ ต้นนี้กับต้นนี้ก็ฝักเดียวกันนะคะฝักเดียวกันคือสวยนะคะลองเพาะดูนะคะลองเพาะเมล็ดดูคือเขามีเสน่ห์นะคะ นี่ได้ ใบดาบด้วยนะคะ มีเสน่ห์เลยอันนี้ก็คือกระโจมนะคะ <laughs> เอาตะกร้าผลไม้เนี่ยมาทำมาห่อพลาสติกทำเป็นกระโจมนะคะเขาแบบ มีต้นนี้ F มาต้นนี้ F มา F มานานแล้วนะคะประมาณ3 เดือน 4 เดือนได้แล้วแหละและติดช่วงหน้าฝนหน้าหนาวติดช่วงหน้าหนาวพอดี ก็จะไม่ค่อยโต นี่นะคะต้นนี้สวยอ่ะสวย นี่ค่ะ ลูกไม้นะคะลูกไม้ต้นนี้สุพรรณหงษ์นะคะสุพรรณหงษ์ซื้อมา2ต้น <laughs> กำลังเล็กๆเดี๋ยวพอโตขึ้นเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูใหม่นะคะ อันนี้รณพักนะคะก็ยังไม่ทันกัดสีนะทุกคนรณพักนะคะที่เพาะเมล็ดไว้นะคะอันนี้เป็นลูกแม่กองนะคะ ใส่เนี่ยแหละกล่องขนมนะคะใส่กล่องขนมแล้วก็ปิดฝานะคะ ต้นนี้อันนี้ก็เพาะไว้ใหม่ อันนี้เพาะไว้ไหนใส่กระถางต้นไม้ อันนี้ก็ลูกแม่กองค่ะเขาก็อายุเยอะแล้วนะเนี้ยแต่ว่ายังไม่มีเวลาแยกลงกระถางนะคะ ก็เพาะไว้เยอะเลย ส่วนต้นนี้นะก็เป็นธาตุบางแก้วเลี้ยงนอกตู้ตลอดนะคะต้นนี้เขาจะไม่ชอบแดดแรงนะคะก็ไว้ที่แบบลำไรนิดนึงนะคะ อันนี้ก็ไว้นี่เลย ใต้ต้นหมากนะคะใต้ต้นหมากแบบนี้นะคะ อันนี้ตอนแรกตัดทิ้งนะคะตัดทิ้งให้เขาแตกมาใหม่ เขาแตกมาใหม่ใบแบบใหญ่มากนะคะใหญ่มากเลยเป็น จบพระนครนะคะชื่อจบพระนครก็ต้องดูเขาแก่ๆแบบอายุเยอะกว่านี้นะคะว่าจะเป็นยังไง อันนี้หอยเลี้ยงนอกตู้นะคะสวยนะคะเลี้ยงนอกตู้ตลอดนะคะ อ้าวมีหนอนมาว่าแล้ว นี่ถ้าใบเริ่มมีรูๆนะคะ เขามีศัตรูมานะคะแบบนี้ ว่าแล้วทำไมใบมีรูนะคะ หนูออกลูก เดี๋ยวย้าย เพราะพวกนี้เขาจะกินไวมาก อันนี้หงเหินนะคะหงเหินเลี้ยงนอกตู้สวยนะ เลี้ยงนอกตู้สวยค่ะทนนะคะทนไว้ในที่รำไรนิดนึงนะคะบางทีใบมันก็มีเลขนะใบมีเลข บางทีก็หาหวยไม่รู้จะซื้ออะไรก็ไปแอบดูใบนี่เขาแตกหน่อใหม่หลายหน่อเลย เลี้ยงนอกตู้สวยนะคะหงเหินนะคะหงเหินแล้วก็ทนด้วยไม่ทิ้งใบนะคะ อันนี้คือง้าวสุรเสนนะคะเป็นบอนโบราณนะคะบอนโบราณสวยมากๆอันนี้ใบใหม่เพิ่งคลี่ออกมานะคะใบใหม่เพิ่งคลี่ออกมาแล้วก็เขามีหูใต้ใบพออายุเยอะๆหูเริ่มมานะคะยังหูน้อยอยู่นะคะอันนี้หูตรงนี้นะคะหูตรงนี้ตอนนี้ยังน้อยอยู่เพราะว่า อายุเขาเยอะนั่นแหละแต่น่าจะต้องแบบแก่จัดๆนะคะเยอะจัดๆถึงเริ่มมีหูนะคะตอนนี้หูเริ่มมาแล้วนะคะเริ่มเห็นแล้ว สวยนะคะตอนนี้มี1 2 3 4มี5ใบ มี5ใบทุกคนตอนนี้นะคะ ง้าวสุรเสนเลี้ยงนอกตู้นะคะสวย อันนี้ก็ ฟลอริดามูนไลท์นะคะฟลอริดามูนไลท์ก็เลี้ยงมานานมากยังไม่แทงหน่อไม่อะไรเลยนะคะอยู่อย่างนี้ค่อนข้างที่จะโตช้านะคะ ก็มีหลายต้นนะคะหลายต้นเลย เยอะเลยนะคะ ก็ถ้าแบบช่วงหน้าหนาวนะคะก็จะทิ้งใบกันซะส่วนใหญ่แล้วใบจะไม่ค่อยสวยเนาะเป็นตามธรรมชาตินี่แหละอันนี้ต้องเดินดึงทิ้งแล้วแต่ยังไม่ได้ดึง อันนี้ไก่ราชาวดีนะคะไก่ราชาวดี ก็เลี้ยงได้นอกตู้ก็ได้นะคะแล้วก็กอหนึ่งก็2ใบ3ใบอยู่นะคะต้นหนึ่ง แล้วก็มีอะไรอีกอ่ะ อันนี้ เบญจรงค์น้ำทองนะคะเบญจรงค์น้ำทองสวย นี่เริ่มแทงหน่อมาใหม่นะคะเริ่มแทงหน่อใหม่ สวยนะทุกคนเบญจรงค์น้ำทอง เลี้ยงนอกตู้เหมือนกันนะคะนี่ก็แอดมินก็ใส่ไว้ในอ่างบัว <laughs> ได้ทั้งบอนสีนะคะได้ทั้งบอนสีได้แบบชมดอกบัวด้วย อันนี้ก็โตช้านะเนี่ย องค์หญิงทอองค์หญิงทอฝันใช่ใช่องค์หญิงทอฝัน นะคะอันนี้ก็เลี้ยงไว้ใต้ต้นหมากนะใต้ต้นหมากก็ หน้าหนาวก็จะโทรมๆไปนิดนึงนะคะ อันนี้ไม่ทราบชื่อนะคะไม่ทราบชื่อ เพิ่งยุบใบเพิ่งทิ้งใบไปนะคะ แล้วก็เพิ่งแตกมาใหม่ เดี๋ยวเราไปดูลูกไม้หลังบ้านกันดีกว่า นี้นะคะต้นนี้จันหนวดเขี้ยวนะคะแยกหน่อมา จันหนวดเขี้ยวเลี้ยงนอกตู้ก็สวยนะคะสีสวยต้นนี้ เทพธิดาเทพธิดาตอนแรกก็ใบเขียวนะคะตอนนี้กัดชมพูนะคะกัดชมพูแล้วนะคะสวยๆเลย ส่วนอันนี้ชมพูพานคลองเมืองนะคะ ชมพูพานคลองเมือง นี้ หยกจักรพรรดินะคะหยกจักรพรรดิอันนี้เป็นชิ้นผ่าหัวนะคะ ก็ช่วงหน้าหนาวก็ทิ้งนะคะทิ้งใบไป <laughs> ทิ้งใบไปเยอะเลยนะคะทิ้งใบไปเยอะ นี้นะคะต้นนี้ชื่อว่าปราสาททองค่ะ ก็ทิ้งไปทิ้งใบไปนะคะเพิ่งแตกมานะคะเพิ่ง แตกใบมาใหม่นะคะสวยแล้วก็ใบใหญ่นะคะใบใหญ่สีสวยเลยนะคะก็ไปหามาเลี้ยงกันนะคะไปหามาเลี้ยงไปหามาปลูกกันได้นะคะ เนี่ยก็จะวางไว้ข้างบ้านนะคะข้างบ้าน พวกนี้ก็จะเป็นลูกไม้เมื่อเช้าก็จิบหนอนออกนะแหนหนอนมาลูกไม้นะคะลูกไม้ นี่ค่ะ ก็พามาชม บอนนะคะ หลังจากหน้าหนาวนะคะหลังจากช่วงหน้าหนาวหลังจากที่แบบเพิ่งหมดหนาวไปเนาะ สีก็สวยอยู่นะคะสีก็สวยอยู่พวกนี้เป็นลูกไม้หมดเลยนะคะเป็นต้นของ ใบแดงๆที่ต้นคิดนะคะใบแดงๆที่ว่าเริ่มโทรมนะคะอันนั้น ลูกเขาสวยอันนี้ก็ ลูกของ ต้นคิดเหมือนกันที่ว่าใบกระดูกเข้มๆนะคะอันนั้น นี่อันนี้ลูกเขาหมดเลย ลูกเขาหมดเลยนะคะอันนี้ บอนเพาะเมล็ดนะคะลูกแม่กองนะคะลูกแม่กองเพาะเมล็ดชุดเดียวกับในกระป๋องนะคะยังไม่ได้ อันในกระป๋องนั้นยังไม่ได้แยกออกมานะคะชุดเดียวกันเลย ถ้าเราแยกเขาก็จะโตนะคะ นี่อันนี้ใส่กรง <laughs> ใส่กรงไว้ด้วยนะคะ ก็จะเลี้ยงไว้นะคะอันนู้นก็ ทิ้งใบนะคะทิ้งใบรอเขาแทงมาใหม่ ก็ลูกแม่กองนะคะเพาะเมล็ดตอนนี้เริ่มแตก หน่อมาใหม่นะคะแตกหน่อมาใหม่ ส่วนต้นนี้ทองพันช่างนะคะเป็นไม้ผ่าหัวมานะคะผ่าหัวตอนนู้นโดนเพี้ยกินไปอ่ะโดนเพี้ยไอตัวขาวๆนะคะเหลืองๆอ่ะ เหลืองๆตอนแรกว่าแล้วทำไมบอนโทรมๆนะคะมาดูใกล้ๆอ้าวโดนเพี้ยลงนะคะโดนเพี้ย ลุมนะคะโซหมดเลยก็เอาใบเอายาอันนั้นมาฉีดยาอะไรนะ ยาเบื่อปูเขาเรียกว่าเบื่อปูนะคะยาเบื่อปูก็ค่อยชวนเขาเริ่มแทงมาใหม่ใบเริ่มสดใสขึ้นนะคะ ที่หนึ่งก็คือตอนนี้วางกระจัดกระจายทั่วบ้านนะคะเพราะว่า ไม่มีที่ไว้นะคะต้องหาที่หลบแดดนิดนึงนะคะอันนี้ลูกไม้นะคะ โอ้ยอันนี้สวยนะคะอันนี้เริ่มแบบมีด่างๆใบชมพูชมพูนะคะอันนี้น่าจะต้องเก็บไว้ดูก่อนนะคะเดี๋ยวพอโตจะได้มาแบ่งปันกันนะคะพวกนี้ก็เดี๋ยวจะมีปล่อยนะคะมีปล่อยติดตามกันไว้ก่อนนะคะ อันนี้เป็นหยกจักรพรรดิค่ะอันนี้ไม้เพาะเมล็ดนะคะหยกจักรพรรดิ อันนี้ไก่แก้วตาเสือนะคะไก่แก้วตาเสือ อันนี้ก็ นะคะ อันนี้พลัก ก็มีประมาณนี้นะใส่อ่างกระมังไว้ก็มีใส่กระมังหล่อน้ำนะคะ ก็มีอันนี้ด้วยนะคะก็มีทั่วไปนะคะวางรอบบ้านนะคะตอนนี้ นะคะก่อนปิดคลิปเดี๋ยวพามาดูต้นนี้นะคะ สวยนะสวยเป็นไม้เพาะเมล็ดนะคะไม้เพาะเมล็ดของต้น เดี๋ยวไปดูแม่ <laughs> อธิบายไม่ถูกนะคะไปดูแม่กัน สวยนะคะออกสีเหลืองนะคะเหลืองแล้วก็ตรงกลางแบบว่าเป็นสี ส้มๆอมชมพูนะคะนี่มีต้นเดียวนะคะ นะคะฝัก ตัวผู้กับตัวเมียเนี่ยคือต้นเดียวกันคือต้นนี้เลยนะคะต้นนี้เลยได้ลูกมาเป็นแบบนี้ค่ะอันนี้เดี๋ยวจะ เก็บไว้เพาะจนโตนะคะเดี๋ยวโตก่อนถ้ายังไงนะคะแตกน้อยยังไงเดี๋ยวจะมาแบ่งปันกันนะคะ ออกส้มๆนะคะส้มๆตรงกลางชมพูชมพูสวยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะก็ขอจบคลิปนี้นะคะคลิปที่พาไปชมต้นไม้นะคะหลังจากที่อากาศหนาวจบไปนะคะโอเคก็ดูบรรยากาศรอบๆนะคะก็ประมาณนี้ทุกคนมีแบบว่าที่ข้างบ้านนะคะเล็กๆเราก็มาปลูกไว้ได้นะคะสวยดีนะคะเวลาเครียดๆหรือว่า กลับจากทำงานนะคะมาดูมาชมสีสันสวยๆนะคะของบอนสีนะคะ ก็เพลินนะคะเพลินไปอีกนะคะ ค่ะวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ